ต่อเมื่อสักครู่เราก็เรียนรู้กับพี่นิพนธ์ไปแล้วเราไปคุยกับคุณนภาพรเปลืองอารมณ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอเรียกได้ว่าก็มีหุ้นใหม่เข้าตลาดต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่า
ค่ะ
ทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ทางด้านกลตค่ะ ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ก็ทางกลตค่ะก็อยู่ในระหว่างการที่จะแก้ประกาศเกี่ยวกับขั้นตอนในการขายหุ้น IPO นั่นเองค่ะ โดยจะกำหนดให้ Underlying นะคะ มีการแนบสรุปข้อมูลการนำเสนอข้อมูลหุ้นเนี่ยค่ะ IPO ไปในใบจองซื้อค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ยได้รับข้อมูลที่ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ โดยจะออกเกณฑ์ดังกล่าวภายในปีนี้ค่ะ
แล้วมีเกณฑ์ไหมห้ามหุ้น เขาเรียกอะไรขาดทุนหรือว่าหุ้นไม่รู้ว่าผลประกอบการจะดีจะเข้าในตลาดได้
ค่ะตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีข้อมูลเบื้องต้น
อืมอืม
ที่จะบอกว่าหุ้นตัวนี้จะเข้ามาด้วยเกณฑ์อะไร เข้ามา
เอาแล้วไอ้เกณฑ์อะไรที่เขาทำ
เกณฑ์ Market Cap
ตรงนั้นเป็นยังไงแต่ธุรกิจมันยังไม่มีรายได้
ก็ ค่ะ อันนี้จะเป็นพูดถึงในตัวหุ้น
ที่เคยมี <laughs> เคยมีมา
ที่เคยมีมาใช่ไหมคะถ้าหุ้นตัวนี้เขาก็บอกว่าเกณฑ์ที่เข้ามาเขาก็นักลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ไปศึกษามากนักว่า
ศึกษา
นักลงทุนบางคนอาจจะไม่ได้ดูไงคะว่าเนี่ยเข้ามาด้วย PE หรือว่า
ค่ะ
Market Cap ก็อาจจะมีข้อมูลอะเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เลือกความเสี่ยงชีวิตเอาเอง
ก็มีข้อมูลถัดทางกลตเพื่อที่ให้
อืม
ชัดเจนง่ายมากขึ้นในเว็บไซต์อะค่ะตอนนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่บอกว่าอาจจะเป็นทาง
อืม
FA ค่ะพี่มอนอาจจะมีการตั้งราคาผิดพลาดนั่นเองนะคะ
เอาผิดได้ป่ะ FA ตั้งราคาผิดพลาด
อันนี้ก็เขาก็เขียนไว้แล้วเนาะว่าควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจใช่แล้วตอนนี้เขาก็มีแต่ก็มีวิธีมานะคะ
อ๋อเหรอโอ้
ทางเขาก็มีการแก้ออกมาค่ะว่าทางกลตเนี่ยมี
ค่ะ
เขียนข้อมูล
อืม
ผลงานของ FA ค่ะว่าทำหุ้นตัวไหนแล้วก็ประสบความสำเร็จแค่ไหนค่ะ
ค่ะ
ไว้ในเว็บไซต์ก็เอาไป ดูได้
ก็เป็นเรตติ้งความน่าเชื่อถือของที่ปรึกษาทางการเงินหรือว่าที่ปรึกษาจัดจำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แหละแล้วก็การกลตเนี่ยก็จะไม่มีการก็ยังยืนยันค่ะว่าจะไม่ทบทวนเกณฑ์หลักทรัพย์
อ๋อ
Market Cap ค่ะ ก็ยังยืนยันใช้หลักเกณฑ์นี้อยู่เพราะว่าเป็นมาตรฐานสากล
นักลงทุนทุกท่านชัดเจนประกาศนะฮะเขาบอกให้เสี่ยงชีวิตเอาเองการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ
ค่ะ ค่ะเรามีความเสี่ยงก็ต้องดูข้อมูลก็อีกหน่อยก็อาจจะต้องอ่านข้อมูล filing ให้มากขึ้นนะ เพราะว่าข้อมูลนี้นั้นค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะ
ไม่รู้บางตัวไม่รู้เรื่องมันขึ้นมา
โอ้โห มาแบบ มามืดนะ
มาหูดับตับไหมเนี่ย
มามืดได้ไหมเนี่ย
ใช่ AGP เนี่ยสินทรัพย์เมื่อวันที่30นะคะคุณผู้ชมเดือน6ปี13ที่เห็นในเซ็ตเทรดค่ะก็คือมีสินทรัพย์139ล้านนะคะหนี้สิน9ล้านนะคะส่วนผู้ถือหุ้น129นะคะแล้วก็ทุนที่ชำระแล้ว200ล้านบาทรายได้58ล้านกำไร12ผลกำไรต่อสินทรัพย์25โอ้โหก็เยอะนะคะแต่ไม่รู้เนี่ยหุ้นมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะขนาดไหนนะคะคุณผู้ชม AGP เนี่ยไปดูรายละเอียดเลยนะ <laughs> ก็มีข้อมูลให้นะคะแต่ว่าแม่ทุนแค่200 ล้านอยู่ใน MAI นั่นเอง
โอ้โหก็ขึ้นมาขนาดนี้
ปลุกเสกของขลังมีจริง
ของเขาแรงจริงแรง
แรงของขลังมีจริงนะคะก็ขอให้คนที่ถูกได้ตรงนี้เหมือนถูกลอตเตอรี่เลย 7,000 พูดถึงหุ้นเดิมรวยโคตรๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็พูดถึงหุ้นใหม่ไปแล้วนะคะก็มีหุ้นใหม่เจาะคิวเข้าตลาดอีกเหมือนกันค่ะตอนนี้วันนี้เอานำมาฝาก3ตัวด้วยกันนะคะไปดูตัวแรกกันก่อนค่ะบมจ.นามยงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ให้บริการท่าเทียบเรือเพื่อการส่งออกแล้วก็นำเข้ารถยนต์แบบครบวงจรนะคะตอนนี้ก็ยื่น
ค่ะ ค่ะ
filing เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมขาย IPO นะคะ 205.50 ล้านหุ้นค่ะมีบล.ทิสโก้นะคะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินค่ะแล้วก็คาดว่าจะเข้าจดทะเบียนได้นะคะในไตรมาส 4 ปีนี้ค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือบมจ. Ocean Commerce นะคะเตรียมยื่น filing ขาย IPO 100 ล้านหุ้นค่ะเตรียมเข้าตลาด MAI สิ้นปีนี้นะคะโดยมีบริษัท Asset Pro Management นะคะหรือว่า APM ค่ะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินมูลค่าที่ตาไว้นะคะหุ้นละ 25 สตางค์ค่ะจุดเด่นของบริษัทก็คือเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายก๊อกน้ำค่ะเป็นผู้นำตลาดก๊อกน้ำระดับกลางคุณภาพสูงนั่นเองนะคะภายใต้แบรนด์ DUSS ค่ะส่วนตัวสุดท้ายนะหุ้นใหม่ค่ะก็คือบมจ. Winner Group นะคะหรือว่า Enterprise ค่ะทาง ขอโทษค่ะบมจ. Winner Group Enterprise ค่ะก็เตรียมเสนอขายหุ้น IPO นะคะ88 ล้านหุ้นค่ะโดยมีบล.ธนชาติเนี่ยทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ก็ราคาพายอยู่ที่ 25 สตางค์นะคะก็คาดว่าจะเข้าซื้อขายได้ภายในไตรมาส 4 ปีนี้อีกเช่นกันค่ะ
ค่ะก็เป็นรายละเอียดของบมจ.ที่จะเข้ามา เทรดในตลาดหุ้นไทยนะคะก็มีมากยิ่งขึ้นนะคะนามยงนี่คุ้นๆมากเลย
ใช่ค่ะ นามยง
เคย